สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ดิฉันผู้ที่มีรอยกรีดอยู่ที่แขนทั้งสองข้างเลยค่ะท่านจะลงมาดูด้วยตาตัวเองก็ได้แต่ว่ารอยกรีดเนี้ยมันไม่ได้กรีดแค่ที่แขนของดิฉันนะ พ่อกับแม่บอกว่ามันกรีดไปที่ใจของเขาด้วยค่ะ ดิฉันไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่น ดิฉัน ผู้ที่พยายามจะจบชีวิตจากโรคนี้ไปเพราะที่ฉันไม่สามารถรับมือกับอาการณวันหนึ่งที่สารเคมีในสมองของดิฉันมันทำงานไม่เท่ากันได้อีกแล้ว ในชีวิตนี้ดิฉันทำมามากกว่าเกินสามครั้งค่ะ ดิฉัน ผู้ที่เข้ารับการบำบัดรักษาและต่อสู้กับโรคนี้มาหลายปีค่ะ
พรรคเพื่อไทยจะยกระดับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาจัดการอย่างครบวงจร ให้พร้อมรับมือต่อการรักษาและส่งเสริมสุขภาพจิต เพิ่มจำนวนจิตแพทย์และนักจิตวิทยาให้เพียงพอ ทุกโรงพยาบาลจะมีศูนย์จิตเวช การบำบัดเราจะใช้ระบบเทเลเมดิซีน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถรับการรักษาบำบัดจากแพทย์ได้ทุกที่ โดยไม่ต้องมานั่งรอที่โรงพยาบาล จากนั้นจิตแพทย์จะเขียนใบสั่งยาออนไลน์ ให้ไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว สามสิบ บาทรักษาทุกโรค จะครอบคลุมบัญชียาทางจิตเวชทุกโรคและฟรีทั้งหมด ต่อไปนี้สุขภาพจิตของคนไทยจะไม่ถูกละเลย การยกระดับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค จะทำให้คนไทยทุกคน มีความมั่นคงทางร่างกายและจิตใจ ต้องไม่มีใครเจ็บปวดจากปัญหาสุขภาพจิต สังคมไทยจะเป็นสังคมที่มีคุณภาพและน่าอยู่อย่างแท้จริง